ครับเรามาดูปัญหาท้าทายบทที่ สิบ ข้อที่ ห้า ต่อนะครับ ว่าแสงความยาวคลื่นเดียวตกกระทบตั้งฉากกับสลิดคู่เกิดการแทรกสอดบนฉากดังรูปนะครับ แถบสว่างที่ หนึ่ง เบนไปจากแนวกลาง เป็นระยะ สองมิลลิเมตรนะครับเมื่อฉากอยู่ห่างจากสลิดหนึ่งเมตร ถ้าต้องการให้แถบสว่างที่ หนึ่ง เบนไปจากแนวกลาง สามมิลลิเมตรนะครับจะต้องให้ ฉากอยู่ห่างจากสลิดเป็นระยะเท่าใดนะครับ ส่วนตามเหตุการณ์แรกที่เขาให้มานะครับ ก็ตามนี้นะครับเหตุการณ์ที่สองนะครับนี่เขาต้องการหาว่าถ้าเราเปลี่ยน ต้องการให้แถบสว่างที่หนึ่ง เบนไปจากแนวกลาง สามมิลลิเมตรนะครับ อ่ะก็ถ้าเราวัดจากแนวกลางนะครับอันนี้ก็ n เท่ากับหนึ่งนะครับถ้าในสูตรนะแล้วก็ ระยะตัว x ก็คือสามมิลลิเมตรนะครับเขาต้องการหา L แอล สอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าเป็นตอนหลังห้อยได้ห้อยได้สองแล้วกันนะครับ ตอนแรกจะห้อยได้หนึ่ง โอเคนะครับ ทีนี้โจทย์ข้อนี้นะครับยังไง เสียเนี่ยนะครับถ้าเราใช้สมการอันนี้เป็นแถบสว่างเนาะ ถ้าเราใช้สมการ dx ส่วน L เท่ากับ n lambda เนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการหา L เนี่ยนะครับก็จะย้ายข้างสมการได้ว่า L เท่ากับ dx ส่วน n lambda นะครับ จากสมการนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าการที่เราจะหา แอล สอง ได้นะครับสมมุตินะ ถ้าเราต้องการหา แอล สอง เนี่ยนะครับ แน่นอนว่าเราจะต้องทราบ ระยะ d นะครับคือความความกว้างของ ไม่ใช่ความกว้าง ระยะห่างระหว่างสลิดคู่นะครับซึ่งโจทย์ ไม่ได้บอกมานะครับ ว่าไอ้เจ้าระยะ d ตรงนี้ เป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคเนาะแล้วก็ไม่ได้ให้ความยาวคลื่น มาให้เรานะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราใช้สมการเดียวยังไงก็แก้ไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้นะครับวิธีการแก้ระบบสมการนะครับ ซึ่งซึ่งครูก็จะ ใช้วิธีการเปรียบเทียบนะครับโดยการตั้งสมการมานะครับ แล้วก็เราก็จะมาดูนะครับว่า ตัวแปรใดที่เป็นค่าคงที่นะครับคือทั้งสองเหตุการณ์นะครับทั้งเหตุการณ์แรกกับเหตุการณ์ที่สองมันคงที่ เราก็จะทำการตัดตัวแปรนั้นทิ้งไปนะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้นะครับว่า อ่ะ d ตรงนี้เท่าเดิมนะนะครับเท่าเดิม แล้วก็ n ตรงนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับเพราะเป็นแถบสว่างที่หนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็ ความยาวคลื่นเป็นไงครับความยาวคลื่นเดี๋ยวนะเปลี่ยนความยาวคลื่นหรือเปล่า อ่าความยาวคลื่น ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับความยาวคลื่นก็ไม่ได้เปลี่ยน ก็แสดงว่าแลมดาตัวนี้ก็ตัดทิ้งไปนะครับ เมื่อตัดค่าคงที่ทิ้งนะครับ เราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า L แปรผันกับระยะ x นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการเปรียบเทียบนะครับ เราก็จะได้นะครับว่า แอล สอง ต่อ แอล หนึ่ง เท่ากับเนื่องจากมันแปรผันตรงกันนะครับ ข้างบน แอล สอง ก็เป็น เอ็กซ์ สอง ส่วน เอ็กซ์ หนึ่ง งั้นเราจะได้ แอล สอง เท่ากับ เอ็กซ์ สอง ส่วน เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ก็คือ สาม มิลนะครับ ครูแทนเป็นหน่วยมิลเลยนะครับ แล้วก็หารด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เลื่อนไปดูแป๊บหนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง สอง มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ย้ายไอ้เจ้า แอล หนึ่ง ตัวนี้ อ่ะ ขึ้นไปคูณนะครับ ซึ่ง แอล หนึ่ง ที่กำหนดมาให้ก็คือ เท่าไหร่เนี่ย อ่า หนึ่ง เมตรนะครับ ตามที่โจทย์ให้มานะ อ่ะ หนึ่ง เมตรนะครับ เพราะเราก็จะได้นะครับว่า โอเค มิลตัดมิลไปครับ ก็จะได้ สามส่วนสอง หน่วยเป็นเมตรนะครับ สามส่วนสอง เมตร หรือก็ หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับ ไปเจอกันข้อที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ข้อที่หกต่อไปครับ สวัสดีครับ